กำลังจะมุ่งหน้าไปสนามหลวงนะ ตอนนี้อยู่วงเวียนใหญ่นะ เลี้ยวซ้ายไปทางแยกบ้านแขกนะครับ นี่ครับบรรยากาศแถววงเวียนใหญ่นะครับ เช้ายามสายวันที่ 11 ธันวาคม 2568 นะครับ นี่นะครับ เราเลี้ยวซ้ายไปทางแยกบ้านแขกนะ นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้อยู่ อันนี้คือออกมาจากวงเวียนใหญ่นะ มุ่งหน้าทางแยกบ้านแขกนะ ตอนนี้มุ่งหน้าไปทางแยกบ้านแขกนะครับ เราควรจะไปทางสะพานพระพุทธยอดฟ้า แล้วก็ไปทางปากคลองนะ นะครับ
ครับ
อันนี้คือฝั่งขาเข้านะครับ อันนี้คือมุ่งหน้าไปฝั่งพระนครนะ ออกมาจากวงเวียนใหญ่ ตอนนี้อยู่บ้านแยกบ้านแขก เลี้ยวซ้ายก็จะไปพรานนกนะครับ ส่วนเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไม่ได้นะตรงนี้ ถ้าใครจะไปทางพรานนกก็ต้องไปกลับรถใต้สะพานพุทธกลับมานะ ทางคลองสานเนี่ยก็ไปกลับรถกลับมานะ มันเลี้ยวไม่ได้นะตรงนี้ ตัดมาต่อจากคลิปที่แล้ว นี่ครับฝั่งข้างหน้ามีทำรถไฟฟ้าใต้ดินนะ นี่นะครับ ซ้ายเป็นถนนอิสรภาพ อันนี้คือฝั่งขาเข้าที่จะไปฝั่งพระนครนะครับ ครับ นี่นะครับ จะเลี้ยวขวาไม่ได้นะตรงนี้ เพราะว่าที่แยกถนนประชาธิปกที่จะมุ่งหน้าขึ้นสะพาน
เราขึ้นสะพานพุทธใช่ป่ะ
นะครับ พระพุทธนะครับ ไม่ใช่พระปกเกล้า พระปกเกล้ามันจะเลยนะ ต้องไปทางปากคลองตลาดนะ สนามหลวงนะครับ เพราะอันนั้นมันไปฝั่งพระนครนะ อันนี้คือสะพานพุทธ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาในกรุงเทพมหานคร
ต้องบอกว่าสะพานพุทธก็สร้างใน ไม่อะไร
สะพานพุทธยอดฟ้านะครับ สร้างเมื่อปี 2475 โดยเปิดโดยในหลวงรัชกาลที่ 7 นี่เอง แล้วก็พระบรมรูปก็เปิดพร้อมกันเลย รัชกาลที่ 1 นี่อยู่ด้านหน้านี่นะครับ เราจะต้องเลี้ยวซ้ายไปทางปากคลองตลาดนะ ฝั่งซ้ายนู่นเห็นวัดอรุณนะ ข้างหน้าคือปฐมบรมราชานุสรณ์
อ่ะแล้วไม่ถ่ายผสมหรอ
นั่นมันเห็นป้ายด้านหลังมันต้องด้านขวา มันต้องเอากล้องไปทางด้านขวานะ
อืม
นี่ครับด้านขวานะครับพระปฐมบรมราชานุสรณ์รัชกาลที่ 1 นะ แล้วก็ทางที่เราจะไปคือเราจะต้องไปทางปากคลองตลาดนะครับนี่ ครับ
ต้องบอกเขาด้วยนะปากคลองตลาดเป็นตลาดส่งขายส่งดอกไม้
เป็นตลาด เป็นแถวนี้เป็นตลาดขายส่งดอกไม้นะแถวปากคลองตลาดนะครับ มันจะมีร้านขายส่งดอกไม้ทั้งสองฝั่งนะครับแถวนี้ เดี๋ยวเราจะต้องตรงไปทางสนามหลวงนะ ทางขวานี่คือถนนบ้านมอนนะ ตอนนี้ก็เราจะไปทางสน.พระราชวังไปทางสนามหลวงนะ ครับ เนี่ยนะครับมาถึงตรงสน.บางลำพูแล้ว
อันนี้สนพระราชวัง
สน. พระราชวังแล้วก็จะถึงตรงเกือบถึงบางลำพูเป็นสถานีตำรวจนครบาลพระราชวังนะครับนี่ เราจะต้องชิดขวาไปทาง สนามหลวง อันนี้เป็นพื้นที่สน.พระราชวังนี่คือตรงนี้แหละครับ ส่วนฝั่งซ้ายด้านหน้าจะเป็นวัดโพนะ
วัดโพไหน
วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนี่เองครับ
เออต้องบอกเขาด้วย
นี่ ส่วนฝั่งข้างหน้าเป็นวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือหลายคนเรียกว่าวัดโพนะครับและทางขวาจะเป็นวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามนะ
ต้องบอกว่าเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราช
เป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชนะครับวัดพระราชบพิตรนะครับฝั่งขวา ข้างหน้าจะเป็นวงเวียนลอดอที่มาจากทางถนนเจริญกรุงและสะพานมอญนั่นเองนะ ด้านหน้านี้นะครับแล้วส่วนฝั่งขวาด้านหน้าเป็นพระราชวังสราญรมย์นะ ตอนนั้นเคยมาจอดรถตรงนี้แล้วไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่สนามหลวงนะ ปี67หรือปีที่แล้วนะข้างหน้าคือที่เห็นตรงซ้ายคือกระทรวงกลาโหมนะ นี่นะครับ ส่วนด้านหน้าจะข้างซ้ายนี่จะเป็นพระบรมมหาราชวังแล้วก็วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนี่เองครับ ส่วนใหญ่จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกัน นะ นี่ครับพระราชวังสราญรมย์อยู่ด้านขวามือนะครับนี่รัชกาลที่4นี่ครับ แล้วก็ฝั่งขวามือจะเป็นไอ้นี่นะครับคือกระทรวงกลาโหมนี่เอง แล้วก็ด้านศาลหลักเมืองอยู่ด้านหน้านะครับเนี่ยด้านขวานะครับนี่
จะมีที่จอดในสนามหลวง
แต่ว่าข้างหน้าแต่ตรงนี้เป็นสนามหลวงแล้ว นี่นะครับมาถึงข้างขวาคือสันติการนะครับนี่